การสร้างเมนูหรือปุ่มกดใน Line OA ด้วยการ์ด Message ในหลายรูปแบบ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหารายได้เสริมได้บนโลกออนไลน์ได้มารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้เวลาที่มีวิดีโอใหม่ๆเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะได้ปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้นะครับ ก็ไปเลือกเอาปรับไปเลือกใช้เอานะครับว่าสนใจเนื้อหาข้อมูลด้านใดนะครับ มีเยอะมากนะครับ ทีนี้ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการทำเมนูหรือทำปุ่มกดนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยผมทำในเรื่องของ วิธีการสร้างบอทไปแล้วนะครับ แล้วก็สร้าง ปุ่มกดโดยการใช้การ์ดแมสเซสนะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อวานเนี่ยผมสอนไปแค่แบบเดียว หลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะแล้วมันทำได้ในหลายๆแบบไหม ถ้าเราเอาการ์ดแมสเซสเนี่ยมารวมกันในในส่วนของข้อความนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดูเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลา นะครับ วิธีการทำการ์ดแมสเซส เนี่ยนะครับ เพื่อเอามารวมกันกับข้อความอัตโนมัติเนี่ย นะครับ ก็คือมันจะมีสองส่วนใช่ไหมที่เราใช้คู่กัน ที่เราใช้คู่กันก็คือจะเป็นการ์ดแมสเซสนะครับมาไหมอ่ะการ์ดแมสเซส กับข้อความอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นสองหน้า นะครับ อีกหน้าหนึ่งเป็นการ์ดแมสเซสนะครับอ่ะ เป็นการ์ดแมสเซสนี่ผมยังไม่ได้ทำการ์ดแมสเซสนะ แต่ว่า วิธีการที่เราจะทำให้เราทำได้เร็วที่สุดก็คือ ถ้าเราต้องการสร้าง button หรือว่าปุ่มกดเนี่ย หรือว่าเมนูที่จะเวลาคลิกปุ๊บแล้วมันจะวิ่งไปหน้านั้นหน้านี้เนี่ยนะครับ ให้เราไปสร้างหัวข้อนะครับ เอาไว้ก่อนนะอย่างผมเนี่ยผมมีหัวข้อสร้างเอาไว้ นะครับ ว่าผมจะสอนอะไรบ้างในห้องเรียนออนไลน์ของผม นะครับ ผมก็ไปสร้างเป็นข้อความตอบกลับอัตโนมัติไปก่อน อ่านะครับ ก็เลือกสร้างเลยสร้างยังไงอ่ะเนี่ยอย่างสมมติว่าผมจะสอนเรื่องของ Facebook ผมก็กดไปที่ Facebook นะครับ แล้วสร้าง แล้วก็กดเป็นหนึ่ง สิบห้าขีดหนึ่งไว้ แล้วก็จะมีเนื้อหา อันนี้คือเนื้อหายังไม่อัปเดตนะ เดี๋ยวจะมาเพิ่มเข้าไปอีก นะครับ โอเคไหม อันนี้คือเรื่องของเนื้อหา ต่อไป ปุ่มของ ปุ่มกดนะครับ ออของเมนูที่เราจะสร้างขึ้นเนี่ย เราต้องไปสร้างในไหนครับ ในการ์ดแมสเซสก็คือในนี้ เราก็จะต้องสร้างขึ้นมาครับ กดสร้างเลย อ่ะ ผมก็กดสร้างเลยครับ เราต้องสร้างอะไรครับ สิบห้าขีดหนึ่งถูกไหม สิบห้าขีดหนึ่งคืออะไรครับเฟซ อ่า เขียนไว้ก็ดีนะครับ เราจะได้เข้าใจ ง่ายๆ อ่ะ ไม่ต้องพิมพ์เยอะก็ได้นะครับ ไม่เสียเวลา อ่ะ แต่ว่าเพื่อนๆไปพิมพ์เอาตามความเข้าใจของตัวเองนะ แล้วเราก็ไปทำรูปภาพมาใช่ไหมครับ อ่ะ อย่างผมผมทำรูปภาพเอาไว้แล้ว นะครับ ผมทำรูปภาพเอาไว้แล้วนี่ผมก็ทำเรียงเอาไว้เลยเห็นไหม นี่นะครับอ่ะผมจะทำเรื่องของ Facebook ผมก็ทำเรียบเรียงมาส่วนท่านใดที่นะครับอยากจะเรียนรู้เรื่องของการทำบอทนะครับแบบสมบูรณ์เลยที่ผมสอนเมื่อวานนะครับให้ไปดูตรงนี้นะเดี๋ยวผมเอาลิงก์มาวางไว้ให้นะครับวิธีการทำบอทนะครับหรือว่าเป็นห้องเรียนแบบออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่จะไปทำเป็นในการสร้างธุรกิจนะครับที่เป็นเหมือนเว็บไซต์เป็นบอทเนี่ยนะครับก็เอาไปใช้งานได้อ่ะผมก็กดปุ๊บใช้งาน แล้วตรงนี้ผมก็ใส่คำว่าคลิก นะ ที่นี่มันเป็นที่นี่ไหมที่นี่ อ่ะเดี๋ยวเอาไปไว้ในโน้ตดีกว่าจะได้ไม่ต้องพิมพ์บ่อยนะครับ นี่เอามันไปวางไว้ในโน้ตเลย Copy วางนะครับอ่ะเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นในส่วนของอะไรครับมันจะเป็นในส่วนของข้อความเราก็จะเอาข้อความมาวางก็คืออันนี้มันจะเป็นเท่าไหร่ครับ สิบห้าขีดหนึ่ง เราก็ใส่ สิบห้าขีดหนึ่ง ไปอย่างนี้เลยแต่ถ้าเป็นลิงก์เราก็เลือกลิงก์แล้วก็เอาลิงก์มาวาง โอเคไหมนะครับส่วนตัวอื่นที่เป็นตัวสะสมเป็นคูปองเป็นอะไรเนี่ยถ้าเรามีคูปองอยู่เนี่ยเรากดเลือกเห็นไหมครับมันก็จะมีคูปองมาให้เราใส่แต่อันนี้ผมยังไม่ผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของคูปองเนาะ อ่ะ สิบห้าขีดหนึ่ง ผมก็ใส่เป็น สิบห้าขีดหนึ่ง แบบนี้เป็นอันเดียวเลยนะทำเป็นอันเดียวขึ้นมาอย่างนี้ครับ อันข้างล่างก็กดปิดไปนะครับแล้วก็กดบันทึกอ่ะ เห็นไหมอ่ะ สิบห้าขีดสอง นะครับก็ทำเป็น สิบห้าขีดสอง ขึ้นมา อ่ะผมไม่พิมพ์แล้วกันจะได้ไม่เสียเวลานะอันนี้ผมผมทำเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วนะว่า สิบห้าขีดสอง ของผมคืออะไร ตรงไหนที่ผมคลิกออกอะไรออกเนี่ยนะครับดูตามเมาส์เลยนะนะครับอันนี้รีบทำให้ดูจะได้ไม่เสียเวลาอ่ะ สิบห้าขีดสอง นะครับ ปึ๊บผมทำมาไว้อ่ารูดลงไปนะครับ ผมก็จะใช้เป็นนะครับอ่ะข้อความ copy มา วางลงไปนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นข้อความก็จะเป็น สิบห้าขีดสอง นะครับเป็น สิบห้าขีดสอง อ่า เสร็จแล้วนะครับบันทึกไป อ่าทำตรงนี้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวมีเดี๋ยวจะไปสอนเอาการ์ดแมสเซสไปรวมกันทั้งหมดนะครับทีเดียว เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็น สิบ ห้าขีดสาม นะครับ คือเหมือนเราอยากให้เป็นเป็นปุ่มกดแล้วให้ให้เหมือนแบบให้ลูกค้าหรือทีมงานหรือสาขาของเราเนี่ยนะครับเข้ามาเลือกเรียนตามปุ่มที่เขาต้องการอ่ะง่ายๆต้องต้องบอกประมาณแบบนั้นนะครับเพื่อให้เขารู้ว่าเอ้ยมันต้องอ่ะใครอยากเรียนเรื่องอะไรนะครับก็ไปเรียนเรื่องเรียนเรื่องนั้นๆอะไรเงี้ยนะครับขีดสาม พอดีนี้ผมทำห้องเรียนอัตโนมัตินะครับของ โครงการสิบปันสุขเนาะนะครับแต่ว่าอันนี้เอามาสอนเพิ่มไว้เผื่อว่าเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยนะครับอยากจะสร้างบอทเนี่ยเป็นของตัวเองเนี่ยนะครับก็จะได้ไปลองเรียนรู้ดูนะครับเอ้ยจะสร้างยังไงอะไรยังไงนะครับ อันนี้เป็น สิบห้าขีดสี่ ใช่ไหม คุ้มนะครับได้เรียนเนื้อหาทุกอย่างแบบครอบคลุมเลยแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกท่านจะเรียนรู้หรือเปล่าคลิกเข้ามาเรียนรู้หรือเปล่าเพราะว่าบางทีเนี่ยในยุคสมัยนี้เนี่ยเราเราอาจจะไม่มีเวลานะครับที่จะมานั่งสอนได้แบบทีละคนทีละคนแต่ถ้าเรามีเครื่องมือแบบนี้เอาวางไว้เนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อดีคืออ่ะคุณอยากเรียนรู้เรื่องอะไรคุณเข้ามาเรียนรู้ในบอท เรียนรู้แล้วลองถามทำแล้วติดติดแล้วก็ค่อยมาถามถูกต้องไหมแต่บางคนอ่ะไม่เรียนรู้ไม่ทำพอไม่เรียนรู้ไม่ทำนะครับแล้วก็ไม่ได้แล้วก็โทษว่า เนี่ยคนนั้นอย่างนี้คนนี้อย่างนั้นผมมองว่านะครับ ในยุคนี้มันมัน มันเป็นยุคของโควิดด้วยเนาะนะครับอันนี้คือวันที่ผมทำวิดีโอเนี่ยมันยังเป็นอยู่ในยุคของโควิดเพราะฉะนั้นมันไม่มีไม่มีเวลาหรือว่าไม่มีใครที่อยากเจอใครอะง่ายๆเพราะฉะนั้นนี้เราต้องสร้างเครื่องมือขึ้นมาครับ ให้มันสะดวกแล้วก็ทันกับยุคแล้วก็สมัยที่เราต้องใช้ นะครับผมก็เลยมองว่าบอทที่เป็นห้องเรียนออนไลน์หรือเป็นบอทที่เกี่ยวกับ แนะนำธุรกิจเนี่ย อันเนี้ยเราควรสร้างเอาไว้นะนะครับเราควรสร้างเอาไว้ ปึ๊บ นี่เห็นไหมผมก็กดวางอย่างเดียวแล้วก็ สิบห้าขีดหก นะครับอ่ะ บันทึก เรียบร้อยผมได้บอทมาแล้วนะครับผมได้บอทมาแล้วทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้เนี่ยอันนี้คืออยู่ในการ์ดแมสเซสถูกต้องไหมต่อไปก็คือนะครับเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมไว้ในหนึ่งเมนู นะครับในหนึ่งเมนูสมมุติว่ามันคือเมนูที่ สิบห้า อ่าสิบห้าของข้อความตอบกลับอัตโนมัติ นะครับอ่าอันนี้อาจจะละเอียดกว่าอัน อันแรกนะครับในอันนั้นเพราะว่านั้นมันสอนเยอะมากนะครับคือทำเสร็จเลยเป็นบอทขึ้นมาหนึ่งอันเลยเนาะนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นสิบห้า ทีนี้ถามว่าแล้วเราจะเอามารวมยังไงเราก็เลือกครับเนี่ยการ์ดแมสเซสเลือกการ์ดแมสเซสเนี่ยนะครับแล้วเราไปเอา message อันแรกมาวางเห็นไหมมันขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะเหมือนเป็นปุ่มกดให้เราพอเขากดไปปุ๊บ ขีดสองอ่าเห็นไหมเนี่ยเขากดไป เขาก็แต่ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเรามีเนื้อหาเยอะๆเราก็จะต้องไปทำเมนูถัดไป ให้เขาด้วย นะครับซึ่งเมนูถัดไปเนี่ยผมสอนเอาไว้แล้วในในวิดีโอที่แล้วอ่ะตอนนี้เรามีหนึ่ง สอง สาม สี่ อันต่อไปเนี่ยเราต้องใช้คำว่าเมนูเมนู ถัดไปใช่ไหมเมนูเมนูอ่า เข้ากลุ่มมีไหมเมนูถัดไปเดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ่าเหมือนจะไม่มีนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะนะครับทีนี้ผมไม่มีผมไม่ได้สร้างเมนูถัดไปไว้ผมก็จะมาสร้างเมนูถัดไปเพราะว่าในเนื้อหาของผมเนี่ยมันจะมีหกเนื้อหาแต่ว่าในเนี้ยผมทำได้แค่เท่าไหร่ครับผมทำได้แค่สี่แปลว่าขาดอีกสองหรือว่าถ้าเรามีเนื้อหาเพิ่มเติมอีกเนี่ยเมนูถัดไปมันจะต้องมาอยู่ข้างล่างตรงนี้ นะครับพอกดปุ๊บมันจะต้องเด้งไปอีกหน้าหนึ่งอ่ะโอเควิธีการทำนะครับมาดูกันเลยก็คือกดสร้างเสร็จแล้วเราก็ใช้คำว่าผมจะใช้คำว่าถัดไปนะ แต่ถ้าเรามีถัดไป ถัดไปหนึ่ง สองอะไรเงี้ยนะครับ เราเราก็ไปไปเลือกนะครับเป็น ถัดไปหนึ่งถัดไปสองถัดไปสามตรงนี้เราก็อาจจะใส่เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามอะไรเงี้ยก็ได้นะครับอ่ะทีนี้ผมก็เลือกสร้างปุ๊บถัดไป เสร็จแล้วเลือกตรงนี้นะครับแล้วปุ๊บนี่มานะครับไม่ยากเนาะเอาง่ายๆเลยแล้วผมก็จะไปเลือกสร้างเมนูถัดไปขึ้นมาหนึ่งอัน ทีนี้ตรงถัดไปอ่ะสร้างเมนูก่อนเนาะนะครับอ่ะเมนูถัดไปของผมอยู่ตรงไหนถัดไปถัดไป อ้าวหาย หาไม่เจอแป๊บนึงนะครับ ไปอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ นี่ หาต้องนานอ่ะปึ๊บกดไปนะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับเมนูเพื่อนๆไปเลือกเอาทำทำเอาเองสวยๆได้เลยนะครับ ก็ออกแบบท่านใดที่ออกแบบเก่งตรงนี้ก็คือให้เราใช้คำว่าคลิกที่นี่ เหมือนเดิมผมก็ใช้คำว่าคลิกที่นี่เหมือนเดิม ตรงตรงนี้เนี่ยเป็นอ่าข้อความแต่ทีนี้เนี่ยนะครับ ตรงข้อความเนี่ยตรงนี้เราจะใช้ อะไรครับอ่ะผมย้อนออกมาอีกนิดนึงเราจะต้องสร้างนะครับ เมนูเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน นะครับก็คือเมื่อกี้เป็นสิบห้าใช่ไหมครับเมื่อกี้เป็นสิบห้าก็จะต้องเป็นสิบห้าขีดหนึ่งหรือแต่ขีดหนึ่งเราทำไปแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไปแล้วเราก็ต้องทำเป็นสิบห้าขีดเจ็ด อ่าเราต้องสร้างเมนูเพิ่มขึ้นมาใหม่เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเมนูที่ชื่อว่าสิบห้าขีดเจ็ดคือตรงตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือผมจะใช้คำว่าหน้าสองนะหน้าสอง คือมันไม่ได้สติ๊กนะครับแต่ว่าเวลาที่เพื่อนๆ พิมพ์ตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยต้องดูให้มันตรงกันเพราะว่าถ้าไม่ตรงเวลาเราไปพิมพ์ตรงนู้นเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ตรงอ่ะตรงนี้นะครับเป็นถัดไป โอเคไหม นะครับอ่ะเสร็จแล้วเราสร้างไว้แล้วนะแต่ผมยังไม่บันทึกนะครับเดี๋ยวมาสร้างต่ออ่ะย้อนออกมาย้อนออกมาที่ตรงการ์ดแมสเซสการ์ดแมสเซสตรงนี้ผมจะใส่เป็นสิบห้านะครับสิบห้าขีดเจ็ดเห็นไหม ต้องเป็นขีดเจ็ดเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราคลิกที่ปุ่มนี้แล้วเนี่ยมันจะได้วิ่งมาที่สิบห้ามันจะได้วิ่งได้วิ่งไปหน้าที่สิบห้าขีดเจ็ดเพื่อเป็นอีกหนึ่งหน้าถูกไหมให้คนเข้าไปเรียนต่อนะครับอ่ะ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราจะต้องเพิ่มหนึ่งอันอ่ะกดเพิ่มนะครับแล้วก็เลือกเพิ่มตรงนี้นะ อันนี้เราไม่ติ๊กปิดนะครับแต่ว่าเราสร้างรูปมาอีกหนึ่งรูปเฉยๆเพื่ออะไรครับเพื่อ ให้เวลาที่เราคลิกเนี่ย แล้วระบบมันจะไปหน้านั้น อ่าระบบจะไปหน้านั้นนี่นะครับ ปึ๊บกลับไปที่หน้าหลักนะครับ อ่าตรงนี้ผมก็จะขีดเนาะนะครับ แล้ว ใส่เป็นข้อความแล้วก็ศูนย์นะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูในในมือถืออีกที่หนึ่งนะครับมานี่ผมกดบันทึกแล้วเสร็จแล้วนะเป็นถัดไป ถัดไปนะครับแล้วก็อึ๊บมาเลือกตรงนี้ การ์ดแมสเซสนะครับเห็นไหมเป็นถัดไป อ่าถัดไป นี่นะครับอ่าเลื่อนไปนะครับเลื่อนขึ้นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมเพราะมันได้แค่ห้าเห็นไหมถัดไปพอกดถัดไปมันจะวิ่งไปหน้าที่ สิบห้าขีดเจ็ด ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ถูกไหมหรือถ้าเขากดศูนย์หรือว่าถ้าเขาคลิกที่เมนูนี้นะครับมันก็จะ กลับไปที่หน้าหลัก อ่ากลับไปที่หน้าหลัก แค่นั้นเอง อ่าผมก็บันทึก ปึ๊บอ่ะได้แล้วเรียบร้อยนะครับสิบห้าเราได้มาแล้วทีนี้เราก็ย้อนมาที่ สิบห้า สิบห้าขีดเจ็ด นะครับที่เราสร้างค้างไว้ก็คือเป็นหน้าที่สอง เป็นหน้าที่สองของเราใช่ไหมครับ เราก็ไปเพิ่มการ์ดแมสเซสมา เป็นหัวข้ออะไรครับ สิบห้าขีดห้า สิบห้าขีดห้า ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างเว็บไซต์ สิบห้าขีดหก เป็นเรื่องของการสร้างอะไรครับ ก็แล้วแต่หัวข้อของเพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆทำเป็นหัวข้ออะไรไว้ เห็นไหม ถ้ามี อ่า สิบห้าขีดแปด สิบห้าขีดเก้า หรือ สิบห้าขีดอะไรก็แล้วแต่ของเพื่อนๆหรือหรือเพื่อนๆตั้งมันชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับก็ก็ ไปเพิ่มเอาได้เลยทีนี้ของผมไม่มีแล้วผมจะสอนแค่เอาง่ายๆคือสอนแค่ หกหัวข้อหลักเห็นไหมผมก็จะมาเพิ่มการ์ดแมสเซสอีกหนึ่งอันแต่การ์ดแมสเซสอันต่อมาเนี่ยก็คือกลับหน้าหลักแล้ว กลับสู่หน้าหลักกลับสู่หน้าหลักของผมอยู่ไหนอยู่ไหม หน้าหลักก็คืออันนี้อ่าเห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นหน้าหลัก เลื่อนขึ้นไปเพื่อศึกษากลับไปสู่หน้าหลักเห็นไหม แค่นี้เองครับเห็นไหมมันก็จะถูกวนมา มันก็จะเป็นวนมาแบบนี้ อ่าอันนี้คือการทำแบบนี้นะครับแต่ว่าในการ์ดแมสเซสอ่ะบันทึกไปก่อนแต่ว่าในการ์ดแมสเซสเนี่ยถ้าเราต้องการจะสร้างเป็นปุ่มรวมกันหลายๆอัน นะครับ ก็คือทำได้ถูกต้องไหมแต่ว่าอันนี้คือผมทำเป็นปุ่มเดียวแล้วอยู่หน้าเดียวแล้วเวลาคลิกมันก็จะไปทีละอันนะครับส่วนหลายๆปุ่มที่ผมทำเนี่ย นะครับก็คือตอนที่ผม ทำไว้ นะครับในเรื่องของ อ่าเดี๋ยวผมดูตรง การ์ดแมสเซสก่อนนะที่ผมทำไว้นะครับ มันจะมีรู้สึกว่าอ่ะซูมอย่างของซูมเนี่ยนะครับ เห็นไหม เราจะมีการ์ดแมสเซสสามอันเราเลือกเราเลือกสร้างได้สามอันนะครับก็ ไปลองดูวิธีการก็ทำแบบอันที่หนึ่งนี่แหละแต่ว่าเราไปเพิ่มอันนี้อันนี้มาอันนี้มาแค่นั้นเองนะครับเพิ่มมาแค่นั้นเองอ่ะเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ เราจะไปลองคลิกดูนะครับว่าเอ้ยมันขึ้นตามที่เรากำหนดไว้หรือเปล่านะครับ อ่ะนะครับทีนี้เราเข้ามาดูที่ใน Line OA ของเรา อันนี้อันนี้เนื้อหาผมยังไม่ได้อัปเดตนะครับ อันนี้เมนูยังเป็นเมนูเก่าอยู่เนาะ เมื่อวานผมสอนวิธีการสร้างห้องน้องบอทกูรูซินปันสุขนะครับ ก็เอาไว้แนะนำธุรกิจโครงการซินปันสุข เพื่อนๆก็สามารถเอาไป adapt เอาไว้แนะนำธุรกิจของเพื่อนๆได้ เพื่อนๆอยากทำธุรกิจด้านไหนก็ไปเรียนรู้แล้วเอาไปปรับใช้เอานะครับ เสร็จแล้วเมื่อกี้เราทำเมนู สิบห้า ใช่ไหมครับ สิบห้าอ่ะผมกดเลย สิบห้า ปึ๊บ เห็นไหมครับ แล้วเราลองเลื่อนขึ้นไป เห็นไหมมันก็จะมีให้เราเลือกกด เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ พอเรากดปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะมาหน้านี้พอดี เห็นไหมเนี่ย นะครับ เนี่ย อ่า เห็นไหม หน้านี้พอดี อย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาเรียนรู้แล้วเนี่ย ในหน้าของอันนี้เนี่ยนะครับ เราอยากให้มันไปหน้าไหนต่อ ถ้าอยากให้ไปหน้าหลัก ก็ให้ไปหน้าหลักอย่างเดียว แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้อ่ะพอเราเรียนรู้เรื่องเรื่องเรื่อง Facebook เรื่องอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราอาจจะอยากเรียนเรื่องอ่า Line OA อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมพอจิ้ม Line OA ปุ๊บเนี่ยผมจิ้ม Line OA มันก็จะเป็น Line OA มา วิธีการสอนการทำ Line OA แบบเนี้ยนะครับ มันก็จะง่ายเห็นไหม แล้วทีนี้ในปุ่มถัดไปที่เราสร้างมาเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะมีปุ่มถัดไปที่เราสร้างมา ก็คือเรากดปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้อันหนึ่งเห็นไหมเนี่ยนะครับ ที่ผมบอก คือมันก็อาจจะดูหัวข้อง่ายขึ้นว่า อ๋อ สอนเรื่องนี้อ่ะ สอนเรื่องของการทำเว็บนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ อ่า แล้วเลื่อนขึ้นไปอ่านนะครับ เนี่ย เราก็ทำบอกไว้เนี่ย เห็นไหม มันก็จะง่าย อ่า ถ้าเขาอ่านจบแล้วเขาอยากจะเลื่อนขึ้นไปดูเรื่องของการสอนการทำ TikTok ก็ก็ไปเรียนการทำ TikTok เอา อ่ะ โอเค นะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการสร้างสร้างเมนูนะครับ ที่ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูกับธุรกิจของเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าผมมองว่า เฮ้ย มันเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลยนะ ที่จะทำให้เราน่าจะเพิ่มยอดขายได้มากขึ้น เพียงแต่ว่าเอ่อหลายๆท่านอาจจะไปออกแบบให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ให้มันน่าคลิกมากยิ่งขึ้น ก็แล้วแต่เลยว่าจะไปเลือกออกแบบแบบไหน โอเคไหมนะครับ อ่ะ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้วิธีการทำปุ่มกดนะครับ หรือว่าทำเป็น เอ่อ อะไรล่ะ เรียกว่าอะไรนะ ปุ่มกด จะเป็นปุ่มกดหรือว่าเป็นเมนูเนี่ยนะครับ เพื่อให้ไปตามที่ที่เราต้องการให้มันไปเนี่ยนะครับ ก็ทำประมาณแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยก่อนจบการบรรยายก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้เวลาที่มีวิดีโอใหม่ๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆได้ปรับใช้กับธุรกิจได้ เดี๋ยวจะมีเทคนิคเกี่ยวกับ Line OA ที่ทำบอทเดี๋ยวเกี่ยวกับบอทเนี่ยนะครับมาเพิ่มให้อีกเป็นยิบย่อยยิบย่อยนะครับ ถ้าผมนึกอะไรได้ ผมจะเอามาสอนให้เผื่อว่าเพื่อนๆจะได้เอาไปใช้นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอต่อไป ส่วนเพื่อนๆที่อยากลองเล่นน้องบอทนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ตรงนี้อ่ะลองเข้าไปเล่นน้องบอทนะครับอ้อแต่มันคนละบอทกันเนาะมันมีหลายบอทอ่ะโอเคนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ